아침,
อาหารเช้า
점심,
อาหารกลางวัน
저녁,
อาหารเย็น
밥,
ข้าว
라면,
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
김밥,
ข้าวห่อสาหร่าย
주먹밥,
ข้าวปั้น
비빔밥,
ข้าวยำ
냉면,
บะหมี่เย็น
죽,
ข้าวต้ม โจก
삼계탕,
ไก่ตุ๋นโสม
된장찌개,
ซุปเต้าเจี้ยว
김치찌개,
แกงกิมจิ
짜장면,
บะหมี่ซอสดำ
짬뽕,
ก๋วยเตี๋ยวซุปเผ็ด
떡볶이.
ตอกโปกี